ดีจ้า ก็มาพบกันอีกแล้วนะในรายการ Deck Profile จากช่อง Mahad Oat นะครับผม คลิปนี้ก็มีคนขอมานะครับผมก็เป็น deck สีฟ้าสายวิญญาณนักรบนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าใน deck จะเป็นอะไร โอเคครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า deck นี้จะเป็นสายแบบเซนจูนะครับผมก็จะเป็นแบบเรียกว่ารวมมาเลย ไม่ใช่เซนจูเลยเป็นสายของเมลโอนะครับแต่ก็มีเซนจูอยู่เนาะก็แปลกใจเหมือนกันทำไมเซนจูมันไม่ติดชื่อเมลโอหรือโดจินี่วะ ก็งงเหมือนกันนะผมก็เป็นสายของเขานั่นแหละมาโอเคครับเรา คอนเซปต์ deck นี้ก็จะมีโม่ผสมกับเซนจูแหละก็จะมีทั้งโม่แล้วก็การทำลายแบบทะลุทะลวงแล้วก็ตีแบบทีละหลายๆ gem เนาะอะไรอย่างงี้นะโอเคครับเริ่มจากตัวแรกเลยตัวข้างหน้าฮาคามิโอเนวาน่านะครับตัวนี้ก็เอฟเฟกต์เมื่อโจมตีนะครับเลเวล1-4เนาะก็ทำลายสปิริตหรือ ultimate cost ต่ำ cost สูงสุดในสนามอีไฟ1ตัวนะครับผมแล้วก็สามารถ ไม่ใช่สามารถก็คือถ้าทำลาย ได้ก็คือจะโม่ deck อีไฟตามจำนวน cost เนาะก็คือถ้าตีทำลายตัว cost 11ก็โม่ deck ไป11ใบอะไรเงี้ยแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล2-4ครับ attack step เราเนี่ยถ้าตัวนี้มี soul core อยู่เวลา deck อีไฟถูกโม่แล้วก็ ไอเวลา deck อีไฟถูกโม่โดยมีโดยเอฟเฟกต์ของสปิริตที่มีคำว่าเมียวโอเนี่ยก็ แล้วถ้าการ์ดที่โดนโม่อ่ะมีรอยการ์ด cost 3อยู่ในนั้นด้วยตัวที่ ตีไปคือจะลุกนะครับผมก็ตัวที่ใช้เอฟเฟกต์โม่แหละคือจะลุกนะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะ ใส่2ใบนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับก็ราชันดอกบัวเซนจูครับตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงอะไรกันมากนะครับก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วใส่มา3ใบ ใบนี้ครับก็เป็นใบนี้ค่อนข้างเก่าไม่ใช่เก่าอ่ะก็เป็นตัวที่ออกมากับชุดแรกหรือเปล่าวะ น่าจะชุดแรกถ้าจะไม่ผิดนะก็เรียกว่าไงเป็นตัวที่ไม่ค่อยเห็นมีคนนิยมใช้กันนะครับแต่ผมคิดว่าตัวนี้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับผมก็สำหรับเรียกว่าไงเป็นการปรับใหม่ใน patch เก่านะ เพราะว่าเรียกว่ามันแบบ ตัวที่ตัว อาจจะเปิด meta ใหม่อะไรเงี้ยตัวเก่าๆที่มีคนไม่ค่อยใช้เราก็จะสรรหามาใช้ให้ได้นะครับผมก็ นะอย่างเช่นตัวนี้แหละ เมียวโอเพิงคามอากูเนียสนะครับผมตัวนี้บนมือเนี่ยเวลา burst คู่แข่งสั่งใช้งานนะครับผมหลังจากใช้งานเสร็จนะตัวนี้ก็ จะอัญเชิญแบบไม่จ่ายคอร์สได้นะครับก็โดดลงฟรีจากมือเลยอย่างเงี้ยแล้วก็เอฟเฟกต์เวล1-2ของเขานะครับเอฟเฟกต์ burst ของเราเนี่ยเงื่อนไขในการ burst ของเราเนี่ยจะสามารถใช้ได้หลังจากเราเสีย life แล้วก็สปิริตเราถูกทำลายหรือสูญสลายโดยคู่แข่งด้วยนะครับก็คือจะเป็นการเพิ่มเงื่อนไข burst ให้ใช้ง่ายกว่าเดิมนะครับผม แล้วก็มีเอฟเฟกต์เลเวล2ครับเวลาตีถ้าตัวนี้มี soul core อยู่ทำลายสปิริต ultimate คู่แข่ง1ตัวที่มี cost ไม่เกินตัวนี้นะครับผมใส่มา1ใบนะครับผม ต่อไปครับเมียโอแห่งการไถ่บาปนะครับก็ตัวนี้บนมือเวลา burst อีไฟถูกทิ้งโดยเอฟเฟกต์โม deck ของเราเนี่ยตัวนี้ก็จะโดดลงฟรีได้นะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล2-3ครับเวลาตีโม deck อีไฟ5ใบแล้วก็ถ้ามีการ์ด cost ไม่เกิน5โดนโม่ด้วยจากเอฟเฟกต์นี้นะครับผมก็จะทิ้ง burst คู่แข่งได้1ใบนะครับผม ตัวนี้ก็ใส่มา1ใบ ต่อไปนะครับเมียวโอหมัดเหล็กนะครับตัวนี้ก็เป็น soul burst อย่างที่รู้ๆกันนั่นแหละก็ต้องอธิบายอยู่ไหมวะไหนๆก็พูดมาขนาดนี้แล้วก็อธิบายหน่อยก็หลังจากเสีย life นะครับผมก็ เราสามารถแปะ Nexus จากบนมือหรือใน trash ฟรีได้3ใบนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะลงฟรีได้อีก ก็คือเสีย life เม็ดเดียวได้การ์ดเพิ่มในสนามสูงสุด4ใบเลยนะค่อนข้างจะโกงนะ แล้วก็เอฟเฟกต์23ครับก็มีตี Assault 3นะครับผมก็ใส่มา2ใบพอ ต่อไปนะครับเมียวโอทะเลคามตัวนี้ก็ตีโม7นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล2เนี่ยก็คือถ้าตัวนี้ตีโมจากความสามารถของตัวนี้เสร็จเนี่ยเราสามารถส่ง soul core บนตัวนี้ลง trash เพื่อโมได้อีก7นะครับผมก็เป็นการโม่14ใบที่เป็นการตีทะลวงทำลายขั้นสุดๆนะครับผม เรียกว่าเป็นการ์ดที่ก็มีดีแค่โม่อ่ะก็คือเอามาปิดอย่างเดียวนะครับผมก็ใส่มาใบเดียวอ่ะ ต่อไปนะครับเมียวโอสยบมารก็ การ trash ของผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะไม่ได้รับเอฟเฟกต์ใดยกเว้นเอฟเฟกต์นี้นะครับผมแล้วก็จะไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์การใน trash ได้ด้วยนะครับก็คือสีม่วงนี่ สีม่วงสีเหลืองอะไรเงี้ยแตก นะครับผมก็อย่าเล่นกับ trash เลยอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์เวล23นะครับผมก็มี Catalyze ทุกสีเนาะแล้วก็หลังจากเปิด burst จากเอฟเฟกต์นี้เสร็จนะครับผมก็ถ้ามืออีกฝ่ายมีตั้งแต่5ใบขึ้นไปเนี่ยให้อีกฝ่ายต้องทิ้งมือทั้งหมดแล้วก็จั่ว2นะครับผมก็เป็นตัวทำลายมืออีกฝ่ายดีๆนั่นเองนะครับผมใส่มา2ใบ ต่อไปนะครับเมียวโอบัวม่วงนะครับผมก็ Catalyze ทุกสีเหมือนกัน แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล23เนี่ย Attack Step ของเรานะครับผม คู่แข่งจะไม่สามารถใช้ magic แล้วก็ไม่สามารถใช้ burst ที่มี cost เท่ากับ Nexus ของเรานะครับผม ที่มีค่าร่ายเท่ากับ cost Nexus ของเราก็คือถ้าเรามี Nexus cost 3 4 5 อยู่บนสนามเนี้ยอีกฝ่ายก็จะไม่สามารถใช้ magic แล้วก็ burst ที่เป็น cost 3 4 5 ได้นะครับผม ใส่มา2ใบเลย ต่อไปนะครับมิวโอดาบแดงตัวนี้ก็Attack Step ของเราเนี่ย Spirit Ultimate cost ไม่เกิน4ของคู่แข่งทั้งหมดเนี่ยเอฟเฟกจะไม่ทำงานนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล23ครับเมื่อตีโมเดอีฝ่าย3ใบแล้วก็ถ้าโมเจอ magic เนี่ยจะทำลาย Spirit Ultimate cost ไม่เกิน5ของคู่แข่งได้อีก1ใบนะครับผมใส่มา3เลย เดี๋ยวแป๊บนะรู้สึกเบี้ยว โอเคเบี้ยวเหมือนเดิมจัดอีกรอบ <laughs> ต่อไปนะครับโดจินภาขาวนะครับก็ตัวนี้เมื่อสปริต โดจิแล้วก็เมียโอของเราเนี่ยที่ติดชื่อเมียโอหรือโดจิของเราถูกทำลายจากเอฟเฟกต์โดยอีไฟนะครับผมเราสามารถโมเดลอีไฟ3ใบแล้วก็เมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับสปริตนั้นจะอยู่ในสนามรูปแบบเสื่อมสภาพนะครับผมก็คือถ้าตายจากเอฟเฟกต์แล้วก็เราสามารถโมอีกฝ่ายได้นะตัวนั้นก็จะไม่ตายครับก็จะนอนแทนก็เป็น ตัวที่ค่อนข้างจะเกรียนเลยทีเดียวนะครับผมเวลาเจอสีแดงแบบไม่เน้นล็อกคอตีหรือเน้นบังคับให้ป้องกันเงี้ยเน้นเผาอย่างเดียวนะก็คือแห้งนะครับผม ต่อไปครับเป็นโดจิวิหกเขียวนะครับผมก็ตัวนี้เวลาตายโดยคู่แข่งเนี่ย เราสามารถอัญเชิญการ์ดสปิริตที่มีคำว่าเมียวโออยู่ในชื่อการ์ดอยู่ในชื่อจากบนมือเราได้1ใบนะครับผมแต่ อัญเชิญจ่ายค่าลายเนาะแล้วก็ถ้าตัวนี้มี Soul Core อยู่ไอสัญลักษณ์ลบค่าลายของเขาเนี่ยถือว่าได้ใช้งานเลยแล้วนะครับก็ เรียกว่าไงอ่านอันนี้ผมอาจจะ <laughs> พูดไม่ค่อยถูกอาจจะแบบงงๆหน่อยก็คือถ้าสปิริตนี้มี Soul Core วางอยู่การลด cost ของการลด cost ทั้งหมดของสปิริตนั้นถือว่าลดได้จนครบแล้วนะครับผมก็ แบบนี้ก็คงจะไม่งงอะไรใส่มา3ใบนะครับผม ต่อไปครับเป็นส่วนของ Nexus เนาะอามิตะไลเนียวโชนะครับก็ Soul Burst ครับหลังจากมือคู่แข่งเพิ่มโดยเอฟเฟกนะครับผมโดยเอฟเฟกของคู่แข่งเองด้วยนะก็ ทำลาย spirit cost ตั้งแต่ 8 ขึ้นไปของคู่แข่ง 1 ตัวนะครับผมแล้วก็ Nexus นี้ก็วางฟรีจากนั้นเอฟเฟกเมื่อวางนะครับผมก็ได้ Call Void 1เม็ดวาง Nexus เรานะครับผม แล้วก็เอฟเฟกเวล2นะครับเวลาเซนจูของเราตีเนี่ย Nexus นี้ถือว่าแยกเป็น3ใบนะครับผมใส่มา2เลย เป็นการช่วยปั๊ม gem ให้เซนจูนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับ JD 5 ชั้นแห่งบัวบานนะครับผมก็ Soul Burst นะครับหลังจาก Spirit Ultimate หลังจากเอฟเฟกต์ Spirit Ultimate ถูกอัญเชิญของอีไฟทำงานนะครับผมก็จะทำลาย spirit cost ไม่เกิน4คู่แข่ง1ใบนะครับผมแล้วก็ถ้า burst นี้โดนเปิดโดยคัตไลนะครับผมก็จะได้ Call Void 2เม็ดวางบนสปิริตสีฟ้าของเรา1ตัว จากนั้นตัวนี้ก็วางฟรีนะครับผมแปะฟรี แล้วก็มีเอฟเฟกต์เดียวนะครับก็มีเลเวลเดียวนะครับก็แฟตนะครับ attack step ของผู้เล่นของคู่แข่งเนี่ยเวลา เรา turn ละครั้งเนี่ยเราสามารถทิ้งการ์ดสีฟ้าจากมือ1ใบเพื่อจั่ว2แล้วก็ทิ้ง1นะครับผมก็จะเป็นตัวที่ช่วยเปลี่ยนมือของเรานะครับผมเป็นเรียกว่าสามารถเอามาหา Burst Wall ได้ไงมาหาของกันได้ทันเวลานะครับผมใส่3ใบไปเลยปั๊มคอได้ด้วยนะครับผมต่อไปนะครับอารามคนงพันรูปนะครับผมก็ ตัวนี้เนี่ยAttack step ของผู้เล่นทุกคนเนี่ยสปิริตเผ่าวิญญาณนักรบของเรา BP จะบวก 2,000 นะครับผมแล้วก็ Effect Level 2เนี่ย Attack Step เราเมื่อได้คู่แข่งโดนโม่โดยเอฟเฟกเมื่อโจมตีของสปิริตที่มี Soul Core วางอยู่นะครับผม เราก็จะโม่ deck อีไฟเพิ่มอีก 5 ใบนะครับผมก็จะเป็น Nexus ที่ช่วยโม่แบบ โคตรๆนะครับผมใส่2ใบ ต่อไปนะครับ number 34 Luck Island นะครับผมก็ถ้า Nexus Attack Step ของเราเนี่ยถ้า Nexus นี่มี Soul Core วางอยู่เวลาสปิริตสีฟ้าของเราตีเนี่ยจะทิ้ง deck อีไฟ1ใบแล้วก็ BP บวกอีก 5,000 จนจบการต่อสู้นะครับผมแล้วก็ Effect Level 2 Main Step ของเราเนี่ยสปิริตที่มีคำว่า เมียวโอในชื่อการ์ดของเราทั้งหมดเนี่ยจะบนมือของเรานะจะถือว่าเป็นคอร์สโหนะครับจะช่วยให้ตัวคอร์สสูงลงง่ายเนาะ ใส่มา2ใบครับผม ต่อไปส่วนของ Magic นะครับผม หัดคันนนจู่โจมนะครับ Soul Burst หลังจากสปิริตเราถูกทำลายโดยคู่แข่งนะครับผมทำลาย Brave บนสปิริตรวมร่างคู่แข่งทั้งหมดนะครับผมก็ ใบนี้ถ้าไปโผล่ในภาคอะไรนะภาค Double Drive Imagine Brave แตกกันละนาวเลยนะครับผม ก็เพราะว่าเขาแม่งเล่นทำลายทั้งหมดเลยนะImagine Brave ที่ไม่มีเอฟเฟกต์กันตัวนี้แล้วอ่ะ แหลกนะครับผม ต่อไป ก็จะทำลายสปิริต ultimate cost ไม่เกิน6คู่แข่งอีกหนึ่งตัวนะครับผม จากทำลาย Brave ทั้งหมดก็ทำลายอันนี้ได้ด้วยนะครับ <laughs> ทำลายด้วยทำลาย Spirit ultimate ได้ด้วยนะครับ ก็เป็นใบทำลายที่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมแลกกับการที่สปิริตเราถูกทำลายนะ ค่อนข้างจะคุ้มนะ แล้วก็แฟตนะครับฟื้นสภาพสปิริตเผ่าวิญญาณนักรบขอร้องหนึ่งใบนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ถือว่าเป็นเลเวลสูงสุดเลยนะครับผม ใส่มา3ใบ ต่อไปนะครับผมเป็น มนตาดอนะครับ ก็ไม่ต้องอธิบายใบนี้น่าจะรู้กันดี แล้วก็2ใบสุดท้ายครับเบิร์ดวอลเดี๋ยวแป๊บนะมันไม่มีที่วางอ่ะขอเลื่อนก่อน เลื่อนแป๊บ จัดยากฮะ โอเคเดี๋ยวเอามนตาดอวางไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ เดี๋ยวขอขยับก่อนขออภัยนะครับผม โอเค ให้เห็นแค่ขอบขอบพอไอ้มนตาดอเบิร์ดวอล นะครับผมโอเคการ์ดใน deck ก็มีเท่านี้แหละโฟกัสยังอ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายแล้วก็มาสอนวิธีการเล่นกันเลยนะครับผมก็ deck นี้ก็จะเป็น deck เมโออย่างที่ว่านั่นแหละเราก็จะมีสไตล์อยู่2สไตล์ก็คือ ไม่ใช่สไตล์อยู่2สไตล์ครับเราก็มีท่าปิดอยู่2อย่างหลักๆก็คือเอา deck ให้หมดไม่ก็เอาพลังชีวิตให้หมดนะครับก็ จะเป็น deck ที่ค่อนข้างจะ เล่นกับ Nexus แล้วก็เป็นโซ burst อะไรอย่างเงี้ยเนาะเน้นเกี่ยวกับ burst อย่างเงี้ยmagic ป้องกันตัวก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะผมก็จะมีแค่ไอเนี่ย เป็นแฟตลุกมาบล็อกอะไรอย่างงี้นะครับผมก็เอาแฟตลุกมาตีก็ได้นะครับผมแล้วก็มีแค่ Burst Wall เงี้ยคือเอาง่ายๆ magic กันตัวของเราไม่ค่อยมีนะแต่เราจะมีระหว่าง จะเป็น burst deck นี้ค่อนข้างจะแบบหวังพึ่ง burst ซะส่วนใหญ่นะครับผมก็จุดอ่อนของเขาคือถ้าโดนตีห้าม burst หรือโดนห้ามใช้ burst หรือเราไม่มี burst เนี่ย deck นี้ก็ค่อนข้างจะ อ่อนตรงนี้คือมันจะเป็นจุดอ่อนนะครับผมก็คือ จะเรียกว่าไงมันไม่มีท่าป้องกันตัวอะไรดีๆอย่างเงี้ยแต่มันก็จะมีบางจังหวะที่เราดันมี Burst Wall อยู่บนมือหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม โอเคเดี๋ยวเราก็มาพูดถึงแต่ละตัวกันดีกว่าไอโนวาน่าเนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะดีเลยทำเกมได้ดีนะครับผม เวลาเราไปเจอ deck แบบปูบอร์ดอย่างเงี้ยอย่างสีขาวอย่างเงี้ยเนาะถ้าแบบเราไม่เจอไอ้ที่ว่ามันไม่รับผลของเราอ่ะตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นตัวที่ดีนะครับผมไอ้มันจะเรียกว่าไง มันจะตีทำลายไปเรื่อยๆอ่ะคือแบบถ้าไปเจอ deck ที่ใส่การ์ดคอสามมาเยอะหน่อยมันก็จะลุกตีลุกตีได้อย่างนั้นแล้วมันก็2เกมนะครับผมมันอาจจะทำลาย ทั้งสปิริตทั้ง ultimate ได้ทั้งสนามเลยนะครับผมแล้วก็จะตีปิดเกมไปอย่างสวยงามนะครับผม เนาะไม่งั้นก็ deck หมดเนี่ยก็ถ้าแบบเราได้จังหวะใช้คู่กับใบเนี้ยมันถือว่าเป็นอะไรค่อนข้างจะดีนะผมก็มันจะได้โม่เพิ่มไงถึงแบบเรารู้ว่ามันอาจจะแบบตีแล้วไม่ลุกอะไรเงี้ยแบบไม่ใช่ไม่แบบว่าตีลุกได้มากี่ครั้งเงี้ยแต่แบบการโม่ใบเนี้ยถือว่าเป็นสุดยอดมากนะครับผม ก็ อีกอย่างหนึ่งไอ้ Nexus อ่ะเราใส่มา cost เรียงกันเลยนะครับ 3 4 5 6 ก็จะเป็นพวก magic แล้วก็เป็น burst หลักในการแบบเรียกว่ามาช่วยป้องกันอะไรเงี้ยซึ่งเรามีเมียวโอบัวม่วงไงถ้าแบบเราดันวางครบเงี้ยคือแบบเป็นการล็อกอีกฝ่ายครับล็อก magic แล้วก็ล็อก burst อีกฝ่ายนะครับ cost ตามนี้คือจะใช้ไม่ได้เลยก็จะเป็น ตัวที่ค่อนข้างน่ารำคาญทีเดียวนะครับผมต้องใช้การ์ด cost สูงๆไม่ก็ cost ต่ำมากๆที่มันค่อนข้างจะโกงอย่างเงี้ยแบบ cost 2 cost 1อย่างเงี้ย ซึ่งมันแบบมันไม่มีใบไหนที่โกงขนาดนั้นนะครับผมอะไรอย่างงี้เนาะที่แบบจะเอามาหยุดการโจมตีหรือเอาแบบ ขัดขวางสปิริตแบบเด้งขึ้นมืออะไรอย่างงี้มันค่อนข้างจะหายากนะครับผมไม่ใช่หายากเลยเท่าที่ผ่านตามามันก็มีแค่คอส2ของสีขาวที่มันจิ้มสปิริตหนึ่งตัวตัวนั้นจะไม่สามารถทำความเสียหายแก่ life เราได้นะครับผมก็แค่นั้นนั่นแหละไม่งั้นก็เป็น cost สูงๆไปเลยตั้งแต่7ขึ้นไปเงี้ยเป็น burst อะไรอย่างงี้เนาะก็จะพอเล่นกับ deck นี้ได้นะครับผม ก็ยังมีเมโอสยบงานสยบมารนะครับตัวนี้ก็เอาไว้ปิดหลุมเนาะแบบเวลาเราไปเจอ deck ที่เล่นกับหลุมอย่างเงี้ยแบบมีเอฟเฟกต์จากหลุมด้วยอย่างเงี้ยตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นตัวที่ได้เปรียบเลยนะครับผมก็ ตัดมือได้ด้วยนะจุดเด่นเขาตัดมือแล้วก็เขามี Catalyst ไง คือแบบ deck นี้ค่อนข้างจะมี soul burst ที่ค่อนข้างเยอะอยู่พอตัวนะครับผมก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีนะครับผมบางทีไอ้เซนจูเนี่ยเวลาเรามาเล่นเราก็ต้องการแบบเปิด Catalyst ลง Nexus ไม่เอาเปิดลงไอเมียโอหมัดเหล็กนี่ใช่ไหม เราจะเปิดเป็นอะไรก็ได้อะที่ความจริงมันต่อให้มันไม่เปิดมันก็ค่อนข้างจะแบบมันก็ตีแรงอยู่แล้วมันก็บวกตาม Nexus ใช่ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบต่อให้เราแบบเราไม่มี burst ให้เซตเนาะแต่ขอแค่เรามี Nexus เราไม่จำเป็นต้องใช้ Catalyst ของมันนะครับเราก็ตีดิบๆเนี่ยแหละเกมมันก็บวกเยอะอยู่อะไรอย่างงี้นะ แต่ถ้าเขามีตัวป้องกันเนี่ยก็แล้วไปนะแต่สำหรับการทำลายของตัวนี้มันค่อนข้างจะดีนะผม deck นี้ผมว่าการทำลายของเขาค่อนข้างจะดีนะเพราะว่าเขาทำลายได้ทั้ง spirit แล้วก็ ultimate ไงไอ้3 3x แล้วของเขาเนี่ยทำลายได้ทั้ง spirit ทั้ง ultimate เลยนะก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับผมไอ้ตัวนี้ด้วยไอ้ตัวนี้ก็ทำลาย ultimate cost ไม่เกิน5นะผมแบบ เรียกว่าทำลายได้ทั้ง spirit ทั้ง ultimate อย่างเงี้ยตัวนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะ มีประโยชน์เลยเป็นแบบ cost น้อยอย่างเงี้ยมันกันงี้ได้ด้วยนะครับผมทำให้ใบเอฟเฟกได้อะเราใบเอฟเฟก cost 3 cost ตั้งแต่4ลงไปได้อะทั้งเป็น spirit ultimate ของอีกฝ่ายค่อนข้างจะน่าปวดหัวอยู่เช่นกันนะครับผมอย่างบางทีเราเจอ deck เดียวกันเงี้ยเขามีไอตัวนี้อยู่เงี้ย เรามีไอตัวนี้เราก็ใบเอฟเฟกเขาเราก็ตีทำลายเขาได้สบายนะครับ deck เราไม่ต้องโดนโม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เป็นแบบ เป็น deck ที่ค่อนข้างจะดีนะก็เรียกว่าการป้องกันอาจจะมีจุดอ่อนไปหน่อยก็คือมีจุดอ่อนที่ burst เนาะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงไอ้2ตัวนี้กันก่อน ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากเอามาทิ้ง burst นั่นแหละมีแค่นั้นแหละก็เอามาโดดลงฟรีด้วยมีโดดลงฟรีแล้วก็ตีโม่5ทิ้ง burst นะครับผมก็ มันเรียกว่าไง บางทีมันอาจจะมีจังหวะเซอร์ไพรส์แบบในกรณีที่เรากำลังจะตายเงี้ยเราใช้เอฟเฟกต์แบบเรามีตัวนี้อยู่เงี้ยเราอีฝ่ายทำลายตัวนี้เนาะจากเอฟเฟกต์ทำให้แบบเราโม่อีฝ่ายแล้วตัวนี้จะเปลี่ยนไปวางนอนเวลาเขาตีมาแล้วมีอะไรป้องกันเลยอะไรเงี้ยแล้วเราดันโม่เจอ burst ตัวนี้ก็โดดลงฟรีได้นะครับอะไรอย่างนี้เนาะไม่ก็เวลาเราโม่ใน turn เราเงี้ยแหละแบบตีไปโม่ไปแล้วแบบ gem มันขาดอีก gem เดียวอีกฝ่ายจะตายเงี้ยเราถ้าดันโม่ไปเจอ burst เราก็โดดตัวนี้ลงมาได้นะครับผมก็มีตีโม่5ทิ้ง burst ก็มันค่อนข้างจะชัดเจนเดี๋ยวเราว่า burst อีกฝ่ายต้องโดนทิ้งนะครับผมก็มันตีโม่ตั้ง5ใบอย่างเงี้ยแล้วก็แบบขอแค่1ใบในนั้นเป็น cost ไม่เกิน5อย่างเงี้ย มันคงไม่แบบฟลุกเจอตั้งแต่แบบเรียกว่า cost 6 up ตั้งแต่5ใบอย่างเงี้ยมันคงไม่เจอแบบนั้นนะโชคร้ายเกินไปอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็หลังจาก burst อีฝ่ายทำงานใช่ไหมแบบในภาคนี้เราก็จะเป็นการเปิด Catalyst เนาะเปิด Catalyst soul burst นี่มันมีทุกสีไงแล้วก็ค่อนข้างจะเจอในทุก deck นั่นแหละมันค่อนข้างจะมีนะครับผมก็เวลาอีฝ่ายเปิด Catalyst มาอย่างเงี้ยตัวนี้อาจจะลงขัดลงมาป้องกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมก็จะช่วยทำให้เอฟเฟกต์ burst ของเราทำงานได้แบบง่ายๆด้วยนะก็ อย่างบางทีเราไปจุกไงเราหมอบ Burst Wall ไว้แต่เรามี life เม็ดเดียวเงี้ยเรามีตัวนี้ขอแค่สปิริตเราถูกทำลายเราก็เปิด Burst Wall ได้นะครับอะไรอย่างงี้เนาะเอาไปหมอบจุกเนาะกันอีฝ่ายแบบเอ้ยไอ้นี่มัน life เหลือเม็ดเดียวมันไม่ใช่ Burst Wall หรอกเงี้ยมันต้องเป็นใบอื่นเงี้ยโดนจุกไปอย่างเงี้ยครับหน้าแหกกันเลยทีเดียวนะครับผม <laughs> โอเค ก็ deck นี้ก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้นั่นแหละ ก็ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกัน ใหม่ในคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย